สวัสดีชาว Socialcam
อะไร
ถ่ายวิดีโอยังไง
ได้แล้ว
สวัสสวัสดีชาว Socialcam วันนี้เบนซ์กับออยรี่ก็มาทานสเต็กกันที่ร้าน Golden Grill ร้านสี่จะบอกว่ารสชาติก็เหมือนกินดีกว่ากินดินอ่ะ กินประทังชีวิตไปแหละ
ไอ้ขวา
นะ ดูสภาพซากที่เรากินไว้ ไม่มีอะไรไม่ได้อร่อยมากแค่หิวแค่หิวอะราคาก็ สองสามพันอะมันก็ เนื้อเนื้อแผ่จากสวิตเซอร์แลนด์ ไม่ได้คณามือหรอกนะ เอ่อเดี๋ยวก็เดี๋ยวเช็คบิลเดี๋ยวก็ดูในตังตังในกระเป๋าตังค์แล้วกันนะว่ามีเท่าไหร่ พี่ก็ไม่อยากจะโชว์หรอก
เมื่อกี้ก็ไม่เห็นหน้าเธอเลยอ่ะ
อ่ะพี่พี่เลี้ยงแล้วกันพี่เลี้ยงแล้วกันอ่ะ พี่เลี้ยงเลยนะอย่าอย่าคิดว่าแบบเป็นอะไรกันแล้วกันอ่ะพี่เลี้ยงเอาไป อ่ะเลี้ยงโอเค ลาก่อนนะชาว Socialcam